พระโอวาทสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จุดหนึ่งอยู่ใกล้ตัว อย่ามามัวเที่ยวค้นหา มานั่งคิดเสียเวลา จงนำพาให้พ้นภัย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่โกหก จะผ่านพบต้องมีบุญ ภัยพิบัติใกล้ตาจน ต้องอดทนสร้างความดี จงอย่าดูถูกตัว อย่ามามัวเสียเวลา จงนำพาให้พ้นภัย จะได้ไปสู่เบื้องบน มองใจกันอย่างนี้ รู้ดีที่น้ำใจ บุญบาปรู้แก่ใจ ยังไม่ดีเท่าใจ มาแล้วอย่างรอช้า อีกไม่นานฟ้าจะไป ถ้าฟ้าไปเจ้าทำไง มัวร้องไห้เรียกฟ้ามา จุดหนึ่งรู้แล้วอยู่ที่ใด ให้นำไปสู่เบื้องบน ใจคนต้องอดทน ต้องยอมทนภายภาคหน้า ทำใจให้สงบ ให้สงบ รีบหวนกลับเบื้องบน วิธีฝึกจิตให้สงบ กำหนดจิตให้ว่าง เหมือนชามที่ว่างเปล่า ไม่มีอะไรเลย เมื่อจิตสงบจะสามารถรับรู้ และเข้าใจสิ่งต่างๆ คือเข้าใจธรรมะ รู้ความคิดคนอื่นได้ จิตที่นิ่งๆ ไม่ใช่จิตสงบ เป็นเพียงแค่ไม่ได้คิดอะไร สงบเย็นที่จิตจุดกลางระหว่างคิ้ว เมตตาเป็นใหญ่ จิตที่มีเมตตา เป็นจิตที่บริสุทธิ์ เมตตาเป็นใหญ่ ถ้าเรารู้ชัด ว่าเป็นจุดกลางระหว่างคิ้วจริงๆ ความสงสารคนไม่มีสิ้นสุด เพราะเราเข้าใจหมดแล้ว เราจะดูคนรอบๆข้างเรา น่าสงสาร ต้องมาติดกรรม เวียนว่ายตายเกิด ไม่รู้จบสิ้น มันเหนื่อย น่าเบื่อ มันไม่มีที่สิ้นสุด เพราะมันก่อหนี้เวรกรรมมา ด้วยความไม่รู้ หลุดพ้นได้ด้วยปัญญา ปัญญาจะเกิดได้ต้องสงบ สงบจะเกิดได้ต้องปล่อยวาง ทุกอย่างไม่เที่ยง ไม่มีตัวตน ไม่มีตัวของกู และวันนี้พระอรหันต์จี้กง ท่านทรงแนะนำให้รีบทานเจ เพราะวันข้างหน้าจะหนักกว่านี้ โอวาทพระพุทธจี้กงในวันข้างหน้าโรคระบาดภัยธรรมชาติอาหารความอดอยาก จะเกิดขึ้นทีละอย่างปรากฏให้เจ้าเห็น พวกเจ้าที่เคยเห็นมาเพียงเศษเสี้ยวเท่านั้น พิบัติของวันข้างหน้ามันเกินกว่าที่พวกเจ้า จะจินตนาการออกได้ เคยคิดไหม ว่าจะใช้ชีวิตไหนที่จะรอดพ้นจากเพศภัย เรื่องโรคระบาดมาถึง มีแต่อาศัยร่างกายของสัตว์มาแพร่เชื้อ วันข้างหน้าเมื่อเกิดภัยพิบัติ มีแต่คนที่สร้างบุญสร้างกุศล จึงสามารถรอดพ้น วันข้างหน้าอาหารขาดแคลนและอดอยาก มีแต่คนที่บำเพ็ญจึงรู้จักถนอมบุญ จึงสามารถรอดพ้นเพศภัยได้ ตอนนี้ในทะเล มีเสียงดังสนั่นหวั่นไหวตลอดเวลา เพื่อเตือนให้สัตว์ทั้งหลาย ที่อยู่ใต้ท้องทะเลรีบหนีออกไป เพราะมหันตภัย กำลังจะเกิดขึ้น สึนามิที่ว่าใหญ่ แต่สิ่งที่จะเกิดขึ้นครั้งนี้ใหญ่ยิ่งกว่า แต่จิตใจของผู้คน ยังไม่รู้สึก ถึงเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นครั้งนี้ เหมือนคนนอนหลับที่ยังปลุกไม่ตื่น การกินเจเพื่อตัดกรรม และเพื่อ ให้พุทธจิตสว่างไสว เมื่อภัยพิบัติมาถึง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะดูสีธงโดยไม่ดูหน้า ภัยพิบัติปลายยุคนี้มีความหมายอีกอย่างคือ ยุคแห่งการกวาดล้าง คิดบัญชีทวงหนี้กรรม แก่สรรพสัตว์ทั้งหลายที่เคยสร้างกรรม ไว้แต่อดีตชาติ บัดนี้บัญชีกรรมทั้งหลายนั้น จะถูกสาสางตามทวงกันครั้งใหญ่ในยุคนี้ โดยเหตุนี้เมื่อนาทีแห่งการทวงหนี้กรรมมาถึง เวไนยสัตว์ทั้งหลาย จึงตั้งตัวไม่ติดมันรวดเร็วปานสายฟ้าฟาด ดังคำโบราณว่า กรรมตามทันในชาตินี้ ดังนั้นเจ้าทั้งหลายไม่เพียงแต่มีกรรมร่วม ยังมีเจ้ากรรมนายเวรติดตามมาด้วย นี่แหละ คือภัยพิบัติที่ไร้รูปลักษณ์ ในเมืองไทยตอนนี้ มีภัยพิบัติเกิดขึ้นมากมาย เจ้ากรรมนายเวรได้มาทวงตัวบัญชีนรกได้เปิดขึ้น สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งที่อยู่เบื้องบน และที่คุมอยู่ในนรก ต่างให้ทุกคนมีการใช้คืนหนี้กรรม ใครคืนได้เร็วก็กลับคืนเบื้องบนได้เร็ว ใครคืนช้า หรือไม่มีใจจะส่งคืน ก็จะต้อง จมปลักอยู่ในโลกมนุษย์ต่อไป ชาวโลกจะถูกชะตากรรม วิบากกรรมมาถึงชีวิต ชะตากรรมนี้ จะเป็นหมู่หรือเป็นตาย อนาคตนั้นภัยมาก มีเตือนคนดีอย่าแช่เชือน ทุกประเทศมีชะตากรรมเชื่อมโยง ทุกๆคนมีชะตาเชื่อมโยงเช่นเดียวกัน เวลาคับขันทุกนาทีความหมาย เวรกรรมประชิดตัวทวงเจ้า เจ้าต้องรู้เข้าใจยามคับขัน ตะแกรงร่อนแรงเหือเกิน ไฟลุกลามเข้าใกล้ตาเวลาจะหมดสิ้น อย่ารอช้าอยู่อีกเลย ด้วยเวลาล้วนจวนเจียนเข้ามาใกล้ นี่กรรมไซต้องรู้ชดใช้หนา ทุกวันนี้เพศภัยมากมายลงสู่โลก มวลคนดีทั้งหลาย ต้องรู้บำเพ็ญอย่างแท้จริง เวลานี้ศิษย์รัก ต้องรู้เร่งตื่น รุดเดินก้าวให้ทันเวลา วาระสุดท้ายแล้วหนา วาระสุดท้ายแล้วหนาศิษย์เอ๋ย เจ้าจะมัวเล่นเล่นไม่ได้ เจ้าจะมัวห่วงหน้าพะวงหลังไม่ได้เด็ดขาด กาลเวลาวิธีธรรม ลงปรกโปรดตามวาระไม่ใช่ตลอดกาล หากสุดท้ายไม่มีแล้ว เจ้าจะทำอย่างไร จะสร้างบุญบรรลุปณิธาน ก็ยากยิ่งนัก ว่างมิใช่ว่าง มีมิใช่มี ปัจจุบันเพศภัยเกิดขึ้นท่วม ทั่วทุกหัวระแหง ยิ่งมายิ่งรุนแรงเป็นทวีคูณ และไม่สามารถคาดคะเนได้ว่าอะไรจะเกิดขึ้น โดยเหตุนี้เมื่อภัยพิบัติมาถึง ย่อมนำความหายนะแก่ชีวิต และคนจำนวนไม่น้อย ที่ไม่เข้าใจถึงสาเหตุที่เกิดขึ้นของมหันตภัย จึงได้กล่าวโทษต่างๆนานา ไปความรู้สึก ไปตามความรู้สึกนึกคิด เหล่านี้ล้วนเพิ่มบาปให้กับตนเองโดยไม่รู้ตัว ส่วนผู้ที่เข้าใจ ย่อมรู้อยู่ในใจความจริงที่เกิดขึ้น เป็นอย่างดี ว่าเพศภัยเหล่านั้น มีต้นสายปลายเหตุมาจากสิ่งใด กลายเป็นผู้บงการให้เกิดขึ้น และจะหาทางรอดได้อย่างไร ในขณะที่คนจำนวนมาก กำลังต่อสู้หาทางแก้ไขที่ปลายเหตุ ซึ่งเป็นทางตันเกินวิสัยที่จะยับยั้งได้ ขอน้อมกราบอัญเชิญพระโอวาท พระอนุตตรธรรมมารดาเจ้าสิบบัญญัติ ที่เกี่ยวกับการนี้เพื่อส่งเสริมแก่กัน พระอนุตตรธรรมมารดาเจ้าสิบบัญญัติ นำบทข้อที่ห้า ชะตาฟ้าดำเนินถึงปลายยุค เพศภัยทุกข์ลำบากทั่วหัวระแหง ก้าวก้าวภัยใครรอดพ้นความรุนแรง ทำนาวาเล่นช่วยชาวโลกโดยทั่วกัน ขอเตือนลูกพุทธบุตรเดิมน้อมบำเพ็ญ รู้กำหนดเกณฑ์เจตนาฟ้าเป็นปราชญ์ได้ กับสุดท้ายเกิดคู่กันทำกันภัย เปลี่ยนหญิงชายทั้งฟ้าดินสิ้นยุคกาล หากบัดนี้ไม่มีภัยลงเก็บกวาด จะไม่เหลือปราดสักคนเห็นเป็นแก่นสาร จึงให้เกิดน้ำลมไฟมารอนราน แปดภัยพรานพร้อมทำลายภัยสงคราม กำหนดเก้าเก้าแปดสิบเอ็ดภัยกระจาย ส่งรากษะพญามารห้ามาก่อเรื่อง หมื่นพันวิธีเก็บคนชั่วอยู่เนืองเนือง ดินฟ้าเสื่อมครบกำหนดหมดสิ้นชะตาการ อีกเพราะเหตุคนก่อกรรมกล้าอาฆาต ถึงโอกาสสงบบัญชีหกหมื่นปีแล้ว หยกกับหินชั่วกับดี ถึงทีแบ่งแนว แม่เห็นแล้วเหลือดน้ำตาผ่าพรั่งพู ประตูนรกเปิดปลดปล่อยผีทวงหนี้ชีวิต มืดสนิทหน้าสถานวิญญาณวาบวูบ ใช้หนี้เคยทำเวรกรรม เงินทองเคยจองผูกพัน โลกจะถูกสูบด้วยลมมหันต์ ถอนรากถอนโคลน ชำระหนี้ทั้งสามโลกเปลี่ยนแก่นกลาง แม้กายร่าง จะแกร่งเป็นเช่นเหล็กไหล ไม่พ้นไฟปลายกันรอดไปได้ กำหนดภัยแม่สั่งความแต่น้ำตาเป็นเลือดนอง ตายเจ็ดส่วนอีกสามส่วนทุกมหันต์ กระดูกถมกันเลือดท่วมใหญ่เป็นสายน้ำ ลืมหลักอริยะโลกีจิตคิดไฟต่ำ ก้าวก้าวจะนำมหันตภัย นรกหมกเศษวิญญาณ อยากจะรอดภัยทุกเข็นเร่งสร้างบุญ พระจะหนุนให้ลูกสำราญตามบัญชาแม่ คนตื่นใจตามแม่กลับนิพพานแท้ ตื่นแน่เจอพิบัติภัยขังในโลกัน มิอดใจทำลายหยกหมกกับหิน จึงตัดสินหย่อนสายทองล่องเรือกู้ ทุกหนทางเหมือนพันสายไม่ชุบชู ชีวิตอยู่หนทางเดียว คือขอรับวิถีธรรม หวังว่าพุทธบุตรจะทำจริงใจให้รู้แจ้งในญาณตน แล้วจงพากันคืนกลับอย่างดินแดนอันศักดิ์สิทธิ์ ตื่นตัวได้รีบเพียรกลับบ้านนิพพาน พระวจนะของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ กล่าวก่อนแล้วจึงเกิดประจักษ์ภายหลัง ย้อนหลังไปเจ็ดปี ก่อนเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย สี่สิบเอ็ด สิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้เมตตาประทานทรพระโอวาท เปิดเผยความลับสวรรค์ถึงภัยพิบัติ ที่กำลังจะเกิดขึ้นในครั้งนั้น พระโอวาทพระพุทธจี้กง เวลาบำเพ็ญธรรมเหลือเพียงสองปีเท่านั้น ทุกๆคนก็จะได้เห็นเจ็ดเจ็ดสี่สิบเก้า หากได้เห็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับตา ก็ทำให้กินข้าวไม่ลง เวลานอน ก็จะเห็นภาพนั้นมาหลอกหลอน คนที่ยังไม่กินเจก็จะต้องพบกับภัยพิบัติ ผู้บำเพ็ญธรรม หากยังไม่ทานเจ ก็ยากที่จะหลุดพ้นจากภัยพิบัติ คนที่ไม่ได้กินเจเมื่อภัยมาถึง ร่างกายก็จะเปื่อยเน่า ไม่ต่างอะไรกับเนื้อไก่เนื้อหมู สุดแสนทรมานก่อนตาย ก่อนหน้านี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์และพุทธอริยะเจ้าได้เมตตา โปรดแสดงพระโอวาทย้ำเตือนเราทั้งหลาย ด้วยความเป็นห่วงว่า ให้รีบเร่งปฏิบัติบำเพ็ญ เห็นความสำคัญของกาลเวลา และภัยพิบัติอยู่ใกล้เพียงขนตานะ อีกทั้งยังแสดงบุญญาธิการ ให้เหล่าผู้บำเพ็ญได้ประจักษ์ จึงสร้างพลังความศรัทธา มุ่งมั่นต่อผู้บำเพ็ญมากมาย ต่างกระตือรือร้นกันฉุด ฉุดช่วยคนรับวิถีธรรม ถือศีลกินเจสร้างบุญกุศล ปล่อยสัตว์ อีกทั้งยังตั้งปณิธานใหญ่ปลุกเบิกธรรม ตั้งตำหนักพระน้อยใหญ่กันมากมาย โดยเหตุนี้จึงทำให้เวลา แห่งภัยพิบัติยืดเยื้อออกไป เวลาผ่านไป ผ่านไป ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ผู้บำเพ็ญไม่น้อยที่เกิดความลังเลสงสัย ขาดความเชื่อมั่นในการปฏิบัติบำเพ็ญบ้างถดถอยบ้าง บ้างหลุดหายไปจากอาณาจักรธรรม ส่วนที่ตั้งตำหนักพระก็ไม่ศรัทธากราบไหว้อีก ทั้งชาวโลกก็ลุ่มหลง ขาดมโนธรรมสำนึก ไม่ละอายเกรงกลัวต่อบาปกรรม กล่าวโทษฟ้าดิน ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ผลกรรมเหล่านี้เป็นพลังแห่งความชั่วร้ายแรงอาฆาตเคียดแค้น ถึงเวลาแล้วล่ะ ที่จะชำระสะสาง ตอนนี้โซ่ตรวนกำลังจะปลดปล่อย เลือดที่ไหลมันไม่ใช่ของเราอีกต่อไป ก่อนหน้าเหตุการณ์ภัยพิบัติสึนามิจะเกิดขึ้น พระอาจารย์ได้เสด็จประทับที่พยานเมตตา หลังจากนั้น ได้นำวิญญาณของเจ้าหนี้เวรกรรม มาเตือนสติผู้บำเพ็ญธรรม ณ พุทธสถาน ศิษย์รู้หรือไม่ ว่าสิ่งที่อยู่ภายนอกนั้นกำลังบอกความวุ่นวาย ไม่ใช่เฉพาะภายนอกแต่ยังมีภายในที่ไม่มั่นคงในธรรมะ ที่เห็นแก่ตัวมากขึ้น ที่ยังคิดว่าความตายยังมาไม่ถึง ว่าจะเกิดจะตายอย่างไหนดีกว่ากัน ชีวิตทุกชีวิต ที่เห็นในปัจจุบันนี้ คนที่บำเพ็ญธรรม นับว่าโชคดีที่สุด คนที่ตั้งปณิธานทานเจ ยิ่งโชคดีที่สุด พระอาจารย์เมตตา มันกำลังจะมา ข้าคือเจ้าหนี้เวรกรรมกลัวกันหรือไม่ ใครบ้างที่จะหลบหนี ไม่มีวันจะชนะข้า เรามาดีใช่มาร้าย อยากจะมาบอกว่าให้รีบรีบ หากไม่เร่งรีบแล้ว ไม่มั่นคงไม่บำเพ็ญ เราจะบอกให้รู้ว่าสิ่งที่ชั่วร้าย มันกำลังจะมา มันกำลังรอ ไม่ใช่เฉพาะเรา รอเวลาอีกไม่นานแล้วใครจะรู้ว่ามันเป็นอย่างไร มันน่ากลัว คราวนี้แหละคราวนี้มันก็จะได้เห็นกับตาว่า ฟ้ามีจริงนรกมีจริง ตอนนี้โซ่ตรวนกำลังจะปลดปล่อย เลือดที่ไหลมันไม่ใช่ของเราอีกแล้ว ใครไม่มั่นคงคิดไปเลย ยิ่งคิดมากคิดไปเลย เราก็จะมาทันที และนี่ไม่ใช่คำขู่ สามเดือนต่อมา เหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น ปลายปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด วันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม เหตุการณ์มหาวิปโยค ได้เกิดขึ้นให้เห็นเป็นประจักษ์ต่อสายตาชาวโลกมหันตภัย คลื่นยักษ์สึนามิ ได้จุดฆ่าชีวิตผู้คนไปไม่น้อย สามแสนคน ในเวลาเพียงไม่กี่นาที มันเป็นโศกนาฏกรรมของเหล่ามวลมนุษยชาติ ที่ไม่เว้นแม้แต่ประเทศไทย บัดนี้เราทุกคน จึงไม่อาจวางใจลงได้ว่าเมื่อใด มันจะเกิดขึ้นอีก และจะมาในรูปแบบไหน เพราะนี้เป็นเพียงแค่การเปิดฉาก ของมหันตภัยร้ายเท่านั้น ความน่าสะพรึงกลัว กำลังคืบคลานเข้ามาทุกขณะ กาลเวลาของโลกขณะนี้ ภัยขณะนี้เข้ามาถึงในตาเราแล้ว เมื่อชีวิตไม่ปลอดภัยเราจะทำอย่างไร และจะมีหนทางใดรอดพ้นจากภัยพิบัติได้ พระโอวาทพระพุทธจี้กง ภัยพิบัติลงสู่โลก ภัยจากไฟหรือน้ำ ล้วนเกิดด่านดื่นทุกแห่งหน ศิษย์ควรที่จะสำรวจตนเอง กาลเวลาบัดนี้ถึงปลายยุคแล้ว ออกจากบ้านต้องดูอากาศ บำเพ็ญธรรมก็ต้องดูกาลเวลา ครั้งหนึ่งณประเทศอินเดีย วันที่ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้ สี่สิบเอ็ด พระอาจารย์ได้แสวงบุญญาธิการ ให้ศิษย์ในชั้นเรียนได้ประจักษ์ โดยให้เห็นภาพปรากฏขึ้น ในขณะที่ทุกคนหลับตา นักเรียนคนหนึ่งได้ออกมาเล่าเหตุการณ์ที่มองเห็น โดยสีหน้าที่ตกใจด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือว่า ผู้น้อย มองเห็นทะเลใหญ่มีแต่ความมืด มองเห็นแต่ศีรษะคน ท่อนไม้ต้นหญ้า ลอยจับเป็นกลุ่มเหนือน้ำ ต่อมาผู้น้อยมองเห็นคลื่นทะเลใหญ่มาก แต่คลื่นนั้นมีแต่โคลนตม ทุกคนไม่สามารถหลุดลอดออกมาได้ จะเหลือก็เพียงน้ำและดิน ภัยพิบัติ ลงมาจี้กงทนเห็นไม่ได้ จึงเปิดเผยความลับสวรรค์ บัดนี้ผู้บำเพ็ญธรรมสมควรทุ่มเท ออกแรงรีบเร่งปฏิบัติบำเพ็ญธรรม ศิษย์ทั้งหลายต้องเร่งฝีเท้า อย่าได้เฉื่อยชาอีกต่อไป สามารถทำได้เท่าไหร่ก็รีบทำ